สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่กับช่อง TTK Studio ช่องสรุปเนื้อเรื่องการ์ตูนสำหรับคนที่มีเวลาน้อยในยุคสมัยที่เร่งรีบและวันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับโคนันเดอะมูฟวี่ที่ 8 มนตราแห่งรัตติกาลสีเงิน ซึ่งออกอากาศในญี่ปุ่นในวันที่ 17 เมษายน 2547 และฉายในโรงภาพยนตร์เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ในไทยในวันที่ 3 ธันวาคม 2548 ก่อนที่จะออกอากาศให้ดูฟรีทางช่อง 7 ในวันที่ 6 ธันวาคม พ.ศ. 2553 ซึ่ง The Movie นี้ต่อจาก The Movie ที่ 7 คดีฆาตกรรมแห่งเมืองปริศนา ถ้าท่านใดที่ยังไม่ได้ดู The Movie ก่อนหน้านี้ก็กดที่ตัวไอทางด้านขวาเพื่อเลือกรับชมกันได้เลยส่วนในเนื้อเรื่องนั้นโคนันจะต้องปะทะกับจอมโจรคิดที่จอมโจรคิดนั้นจะขโมยอัญมณีแห่งโชคชะตาซึ่งโคนันนั้นต้องเผชิญหน้ากับจอมโจรคิดและก็เครื่องบินที่กำลังจะตกจากเวหาโคนันจะผ่านวิกฤตนี้ไปได้หรือไม่ไปรับชมกันได้เลยแต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยและเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปรับชมกันได้เลย เปิดมาที่โมริที่ได้มีคนมาปรึกษาเรื่องของจอมโจรคิดเธอชื่อจูริและคุณมาซาโยะที่จอมโจรคิดนั้นส่งจดหมายพร้อมกับดอกกุหลาบสีขาวส่วนข้างในจดหมายนั้นมีข้อความที่เขียนว่าโรมิโอจูเลียตวิกเตอร์และบาโวระหว่างที่ตัวอักษรทั้ง 26 ตัวล่องลอยจะมาขอรับอัญมณีไปจอมโจรคิด และเพชรที่จอมโจรคิดต้องการก็คืออัญมณีที่ได้ชื่อว่าพรหมลิขิตโดยเป็นอัญมณีที่ใช้ในการแสดงที่จะเปิดการแสดงเร็วๆนี้โมริที่อ่านข้อความของคิดก็ได้บอกว่ารู้แล้วและรู้ว่าคิดนั้นจะปรากฏตัวขึ้นมาในงานการแสดงและจะขโมยอัญมณีไปคุณจูริจึงขอร้องให้โมริไปที่งานแสดงด้วยเพื่อปกป้องอัญมณีซึ่งโมริก็ตอบตกลงเปิดมาที่ตึกทำการแสดงก็ได้มีรันโมริโซโนโกะโคนันและแก๊งนักสืบเยาวชนมาด้วยและคนนี้ชื่อนาซึกิเป็นช่างทำผมของคุณจูริ ก่อนที่นักแสดงที่เหลือจะตามมา คนนี้ชื่อคุณนารุซาวะ คุณทาจิมะคุณชินโจคุณโทโอรุและก็ยังมีสารวัตรนากามูริที่เตรียมตัวมาจับจอมโจรคิดในคดีครั้งนี้ด้วยแต่แล้วสิ่งที่ไม่น่าเชื่อก็ได้เกิดขึ้นก็เพราะคุโดชิจิก็ได้มาร่วมกับคดีนี้ด้วยทำให้โคนันรู้ทันทีว่านี่คือจอมโจรคิดโคนันจึงตามติดคิดตลอดเวลาเพื่อจับตาดูคิดตัดมาในการแสดงละครเวทีที่เริ่มขึ้นและเมื่อแสดงไปได้สักพักจอมโจรคิดก็ได้เดินออกจากงานแสดงโคนันที่เห็นจึงรีบไล่ตามจนได้วิ่งไปชนยามแต่โคนันก็สังเกตเห็นความผิดปกติของยามหนึ่งคนจนเขานั้นได้ทำการหนีเพราะเขาคือจอมโจรคิดที่ปลอมตัวมาอีกทีก่อนที่จะขึ้นลิฟต์หนีไปโคนันจึงไล่ตามคิดจนถึงที่จอดฮอบนดาดฟ้าและได้ดวลกันเพื่อตัดสินว่าใครจะเป็นผู้ชนะจอมโจรคิดนั้นได้ใช้ปืนไพ่ส่วนโคนันได้ใช้รองเท้าเสริมพลังเตะและก็เข็มขัดสร้างลูกบอล ในการเข้าปะทะกับคิด จนโคนันพลาดและได้ตกตึกจากด่านฟ้าคิดที่เห็นจึงได้กระโดดลงมาเพื่อตามช่วยโคนันแต่นั่นคือแผนโคนันได้ยิงปืนยาสลบใส่คิดซึ่งคิดก็หลบได้ก่อนที่คิดนั้นจะหนีไป แต่โคนันก็ได้ใช้ร่มชูชีพในการต่อกรกับเครื่องร่อนของคิดแต่ด้วยเล่ห์เหลี่ยมของคิดก็ทำให้เขารอดจากโคนันมาได้ตัดมาอีกวันโมรินั้นต้องตามพวกคุณจูริไปคอยปกป้องอัญมณีในการแสดงต่อไป โดยร้านนั้นได้นัดเอริมาด้วยซึ่งคุณชินโจนั้นก็ไม่ได้ไป เพราะเขาได้บอกว่าเขาไม่สบาย แต่แล้วในขณะที่เครื่องกำลังขึ้นคุณชินโจก็ได้ตามมา เพราะเขานั้นจะไปด้วยและได้เข้าไปหาคุณจูริโดยคุณจูริกับคุณชินโจก็ได้คุยอะไรบางอย่างขณะที่เครื่องบินกำลังขึ้นนั้นโคนันก็ได้รู้ว่าโรมิโอจูเลียตวิกเตอร์และบาโวนั้นคือคำสื่อสารในศัพท์เครื่องบินและคิดคงจะลงมือขโมยอัญมณีในเครื่องบินนี้แน่นอนในการแสดงเมื่อคืนนั้นที่คิดไม่ได้ลงมือก็เพราะจะทำให้ทุกคนตายใจและคิดว่าเขาได้พลาดและหนีไปแล้วและคิดจะต้องอยู่บนเครื่องบินนี้แน่นอนระหว่างนั้นคุณจูริก็ได้ไปหากัปตันเพื่อพูดคุยเพราะเธอนั้นรู้จักกันและได้ทักทายด้วยการจูบที่มือก่อนที่คุณมาซาโยะจะเอาช็อกโกแลตมาให้โมริและคุณจูริกินขณะที่กินคุณจูริก็ได้มีอาการแปลกๆและได้เสียชีวิตลงเพราะเธอคงถูกยาพิษจากไซยาไนด์และมันคงไม่ใช่จากช็อกโกแลตแน่นอนเพราะโมริก็ได้กินช็อกโกแลตเหมือนกันแต่ก็ไม่มีอาการและคนร้ายใช้วิธีไหนทำให้คุณจูริเสียชีวิตได้โคนันที่นั่งไกลๆคุณจูริก็จำได้ว่า นอกจากช็อกโกแลตแล้วก็ยังมีวิตามินที่เธอกินก่อนที่โมริจะบอกว่ารู้ตัวคนร้ายแล้วและคนร้ายก็คือคุณทาจิมะ ที่เธอนั้นเอาวิตามินมาให้คุณจูริกินและคุณนาซึกิก็ได้บอกอีกว่าทุกคนในที่นี้ก็มีแรงจูงใจในการฆ่าคุณจูริอยู่แล้วคุณโทรุที่เป็นผู้กำกับโดยคุณจูริบังคับให้เปลี่ยนบทตามต้องการคุณนารุซาวะเคยถูกคุณจูริฟ้องหย่ามาก่อนคุณชินโจที่เป็นแฟนกับคุณจูริแต่คุณจูริก็ยังแอบคุยกับคนอื่นคุณมาซาโยะมักจะโดนคุณจูริด่าส่วนตัวเธอเองนาซึกิโดนคุณจูริใช้ตลอดเวลาและโดนกีดกันไม่ให้เธอสามารถทำงานที่อื่นได้ตัดมาที่โคนันที่โคนันคิดว่าพิษนั้นอาจอยู่ที่ปลายนิ้วของเธอและตอนที่เธอกินช็อกโกแลตนั้นเธอก็ได้ดูดนิ้วของตัวเองและคนที่สามารถวางยาพิษที่ปลายนิ้วของเธอได้คนแรกก็คือคุณชินโจ ที่จุ๊บมือเธอในตอนแรกหรือคุณนาซึกิที่เอาปากกามาให้คุณจูริแล้วก็ยังมีคุณโทรุที่อาจนำยาพิษมาทาไว้ที่เบาะอีกหรืออาจเป็นคุณนารุซาวะที่เอายาพิษนั้นไปทาในห้องน้ำที่คุณจูริเข้าต่อจากเขาอีกแต่ก่อนที่เธอจะเข้าห้องน้ำนั้นเธอก็ได้นั่งมึนหัวก่อนหน้านั้นแล้วทำให้โคนันรู้กลอุบายของคนร้ายโคนันจึงยิงยาสลบใส่โมริแต่ก็พลาดไปโดนเอริแทนโคนันจึงต้องใช้เสียงของเอริและอธิบายคดีซึ่งโคนันก็รู้ว่าคุณจูรินั้นขึ้นเครื่องจะต้องเคลียร์หูทุกครั้งเพราะหูอื้อจากการนั่งเครื่องบินในที่สูงโดยใช้มือบีบจมูกและเป่าลมแต่เธอนั้นคงแอบเคลียร์หูในห้องน้ำและกลับมานั่งที่ ก่อนที่จะหยิบช็อกโกแลตมากินแถมดูดนิ้วที่ติดช็อกโกแลตอีกมันทำให้เธอนั้นดูดพิษเข้าไปด้วยและที่เธอมึนหัวก็เพราะพิษนั้นได้ซึมอยู่ที่ผิวหนังของเธอคนร้ายนั้นได้ใช้รองพื้นผสมกับยาพิษทาไว้ที่จมูกของคุณจูริในตอนที่แต่งหน้าและคนร้ายก็คือคุณนาซึกิหลักฐานก็คือรองพื้นที่ติดยาพิษที่อาจยังอยู่กับเธอจนทำให้คุณนาซึกิสารภาพและเหตุจูงใจก็คือเธอนั้นอยากเป็นช่างแต่งหน้าในต่างประเทศหรือฮอลลีวูดเธอจึงเรียนแต่งหน้าและพูดภาษาจนคล่องจึงส่งจดหมายไปที่ฮอลลีวูดเสมอจนเมื่อ1 เดือนก่อนก็ได้มีคนมาชวนเธอไปทำงานที่ฮอลลีวูดแต่คุณจูริก็ได้พังโอกาสของเธอเพราะอยากให้คุณนาซึกินั้นเป็นทาสของเธอตลอดไปแต่แล้วก็มีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้นเพราะพวกกัปตันนั้นก็ได้จับนิ้วของคุณจูริและอาจจะโดนพิษไปด้วยก็ได้ทุกคนที่ไปที่ห้องนักบินก็พบกัปตันและผู้ช่วยนักบินนั้นที่โดนพิษและดิ้นทุรนทุรายและโดนคันบังคับจนเครื่องบินนั้นดิ่งสู่พื้นโคนันจึงดึงคันโยกขึ้นจนทำให้เครื่องบินนั้นกลับสู่สภาพเดิมก่อนที่คุณชินโจนั้นจะมาเปิดโหมดการบินอัตโนมัติให้และหมอที่เป็นผู้โดยสารจากชั้นล่างก็มาดูอาการและปฐมพยาบาลเบื้องต้นและพวกกัปตันที่ติดพิษก็เพราะได้จุ๊บมือของคุณจูริตัดมาที่ทุกคนที่ได้พากัปตันและผู้ช่วยออกมาแต่ก็เกิดหลุมอากาศจนมือของคุณโทรุนั้นไปโดนสวิตช์บางอย่างกลับมาที่กัปตันและผู้ช่วยที่ไม่สามารถขับเครื่องบินได้จึงทำให้คนที่ต้องคอยคุมเครื่องบินก็มีแค่คุณชินโจ โดยมีคนจากสนามบินนั้นคอยช่วยเหลือและได้ให้โคนันนั้นเป็นผู้ช่วยนักบินของคุณชินโจ ระหว่างที่คุณชินโจและโคนันอยู่ด้วยกัน2 ต่อ 2 โคนันก็ได้รู้ว่าคุณชินโจนั้นก็คือจอมโจรคิดและคุณชินโจตัวจริงที่ไม่มาก็เพราะได้ตกลงคุณจูริไว้ว่าให้ไปรอที่บ้านพักและให้แต่งตัวเป็นจอมโจรคิดเพื่อเซอร์ไพรส์ทุกคนส่วนจอมโจรคิดนั้นเขาก็เลิกที่จะขโมยอัญมณีแล้วเพราะนั่นมันเป็นของปลอม ที่เขาเช็คดูในตอนที่ยกมือคุณจูริขณะที่เครื่องบินกำลังลดระดับลงฝนก็ได้ตกลงมาอย่างหนักและอีกแค่นิดเดียวก็จะถึงสนามบินโดยโคนันและคิดจะคอยทำตามที่หอบังคับการบอกโดยการเอาเครื่องลงแต่แล้วฟ้าก็ได้ผ่าลงมาใส่เครื่องจนจอดับทั้งหมดแต่ก็ได้ติดขึ้นมาอีกครั้งแต่ระบบบินอัตโนมัตินั้นกลับใช้งานไม่ได้แถมยังโดนลมจากพายุทำให้บังคับเครื่องบินไม่อยู่จนพลาดชนกับหอบังคับการอีกทำให้เครื่องยนต์ที่2นั้นไม่สามารถใช้งานได้และพังลงจากการชนเมื่อกี้แต่ก็ยังพอที่จะล่อนลงได้อีกครั้งด้วยเครื่องยนต์ที่เหลืออีก3ตัวแต่ความซวยก็มาเยือนอีกครั้งเพราะตอนที่คุณโทรุไปโดนสวิตช์นั้นมันคือสวิตช์น้ำมันที่ปล่อยน้ำมันออกจนน้ำมันในเครื่องนั้นแทบไม่เหลือแล้วโคนันและคิดจึงคิดจะเอาเครื่องลงให้ไวที่สุดและด้วยน้ำมันที่เหลือเพียงอยู่แค่นิดเดียวก็สามารถบินได้แค่อีก10 นาทีเท่านั้นโคนันที่ได้ดูแผนที่ก็คิดจะลงที่ท่าเรือส่วนคุณชินโจที่แขนบาดเจ็บจากการที่ชนหอบังคับเมื่อกี้ก็ทำให้เขาไม่มีแรงในการควบคุมเครื่องบินให้ลงได้จึงให้รันเป็นคนนำเครื่องลงแทนแต่ด้วยที่ท่าเรือนั้นมืดจนทำให้มองไม่เห็น คุณชินโจจึงได้ลงไปจากเครื่องและกลายเป็นจอมโจรคิดและได้ไปล่อรถตำรวจ ที่ไล่ตามคุณชินโจที่แต่งตัวเป็นจอมโจรคิดสารวัตรนากาโมริที่เห็นและรู้ว่าคุณชินโจนั้นไม่ใช่จอมโจรคิดก็ได้ไล่ตามจอมโจรคิดตัวจริงและมุ่งหน้าไปที่ท่าเรือซึ่งคิดก็จะใช้ไซเรนรถตำรวจนั้นเป็นแสงของรันเวย์เพื่อที่จะทำให้เครื่องบินลงจอดได้และด้วยการร่วมมือของหลายๆฝ่ายก็ทำให้รันนั้นสามารถหยุดเครื่องบินไว้ได้และลงจอดอย่างปลอดภัยแล้วก็จบโคนันเดอะมูฟวี่ที่8มนตราแห่งรัตติกาลสีเงินถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยและวันนี้เราก็ลากันไปก่อนสวัสดีครับ